สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องและท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมยอดว่านเก่าๆก็จะไฟ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยา กับอาดลนะครับ อยู่ที่ตลาดสวนเขานะครับ อาดลกับฝันถูกสองงวดแล้ว แต่ไม่ได้กลับ งวดนี้ก็ฝันอีกแล้วงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมหกเจ็ดนะครับ เพิ่นสิฝันได้จังไดก็ตามไปฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วก็น่ากดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ข้อมูลทั้งหมดนี้กับนนทิยาในแบ่งปันมาให้ผมบ่ได้ไปนำ ผมไม่จัดทำเป็นคลิปเพื่อจะให้ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ฟังได้รู้ไปนำกันทุกๆคลิปนะครับ เพื่อนเสมาได้แต่ไปฟังพร้อมๆกันกับผมเลยนะครับ ตามผมมานะครับ
ซีแฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาก็มาตามแนวทางของ อาดลนะคะอาดลงวดที่ผ่านมานี่ฝันเกี่ยวรถทะเบียนหนึ่งสอง สามสองนะคะเลขออกสองหนึ่งนะคะงวดนี้ฝันอีกแล้วนะคะฝันจะตีเป็นตัวใดไปเบิ่งไปส้มน้ำกันเลยค่ะ เอาล่ะพ่อกลับสิ
บ่ค่ะ
โอ้ คือไปตรงก็เลขน้องคอปเตอร์ค่ะค่ะ
อันดีใจคักหลายว่าเจ้าของซื้อสิบสองนำแม่ลอตเตอรี่คันได้ซะอันว่ามันซื้อสอง
มันออกสองหนึ่งนะ
ออกสองหนึ่งว่ามันซื้อสองหนึ่งนำ
โอ้
อันไปเบิ่งลอตเตอรี่มีสามสองกับสองสามกับหนึ่งสองพันหนึ่งสองพันได้
เอาเราไม่ได้ไม่ได้ซื้อเอกชนบ่
บ่
แม่อยากจะขายของ
อยากไปเก็บเห็ด
โอ้อยากเก็บเห็ดนึกว่าไม่อยากขายของโอ้มือเลขออกไปเก็บเห็ด
มันฝ่าวหลาย แม่น
เลยได้เห็ดเลยบ่ได้
ได้เห็ดยังว่า
เขาเอิ้นได้ได้ย่างเสียย่างเนาะ
ว่าเจะของสิเห็นว่าดีใจคักหลายว่า
สองงวดซ้อนแล้วเนาะ
เออสองงวดแล้ว
งวดศูนย์สามนั่นงวดศูนย์สามนั่นก็ซื้อซื้อแตลอตเตอรี่
เออรัฐบาล
ซื้อแตอัน
บ่ได้ซื้อใต้ดิน
ซื้อแตสลากกินแบ่ง
งวดนี้เพิ่นมาซื้ออันงวดนี้เพิ่นบ่ซื้อบ่กลับ
สองงวดเหรอ
สองงวดแล้วสองงวดแล้ว
งวดว่าหันกับงวดพุ่นก็ซื้อแต่ เอ่อสลากกินแบ่งศูนย์สามมันไปออกข้างบน
แม่น
ปัดงวดนี้ก็ซื้อแต่หนึ่งสองสองหนึ่งบ่ซื้อแม่อัน พ่อบ้านพ่อจมบ่
จม จมตัวเพราะว่าเหมือนหลายที่ลอตเตอรี่นะซื้อสามสองสองสามหนึ่งสองไปเน้นหนึ่งสองหลาย
อืม
ลงแม่ก็แม่นหยังดอกดวงคนดอก
ค่ะ ค่ะ
หลงเพราะว่าดีใจที่ว่าเจ้าของได้เลขมาทุกตัวที่เข้าใจว่าเจ้าของได้สองหนึ่งหนึ่งสองได้สองสามสามสองนี่เลขมีซ้ำนี่หนึ่ง
ค่ะ โอ้เนาะเลขมีสองคู่ คู่นี่เฮ็ดไว้ถ่ายหนูเข่าพอดีนี่ <laughs> ล็อก พอมันไปยืนอยู่หน้าร้านก็ได้
ไม่ตูได้
อ๋อเลขออกลงเต้นคิดว่าถือ ซื้อแต่หนึ่งสองสองหนึ่งบ่ซื้อ
ถ้าแม่นอยู่นี่ก็สิเต้นบ่แพงมุกก็สิยัน
อ๋อ อ๋ออ๋อ
อันนี้หยัง ดีใจหลายเต้นอยู่พุ่นนะไปเปิดเบิ่งลอตเตอรี่สิบสองฮอดบ่ซื้อตัวกลับฮอดบ่ได้ฮอดบ่ได้ เสียดายอะไร เสียดาย
นะคะงวดที่ผ่านมาอดลเพิ่นฝันเกี่ยวรถคันนี้นะคะ
เสียดายบ่คัก
ทะเบียนหนึ่งสองสามสองเพิ่นให้นนทิยาตัดหนึ่งสองกับสามสองเลขมันออกสองหนึ่งล่างนะคะ งวดถัดไปหันเพิ่นกับฝันเกี่ยวทะเบียนรถหกศูนย์สามเลขออกศูนย์สามบนนะคะห้าศูนย์สาม สองงวดแล้วเอาบ้านได้ <laughs> หนูกับหนูก็ไปได้น้ำน้องคอปเตอร์นั่นแหละ
น้องคอปเตอร์มาแม่นว่ามือเข้าไปนั่นล่ะอาก็ฟังเบิ่งเปิดเบิ่งอยู่
จ้า จ้า มาค่ะ
เออเข้าไปเบิ่งน้องก็เข้ายังมาแรกเข้าไปหาน้องคอปเตอร์ว่าแม่นติเบิ่งนั่นน่ะ
แมนแมน
เบิ่งเลขออก เปิดเบิ่งอยู่ไปเบิ่ง <laughs> ดีดขึ้นมาให้เบิ่งอยู่
เอฟ ซีก็โชคดีน้ำเพิ่นอยู่
<laughs> โอ้เข้ามาแล้วจ้ะ เออ
เอาไปให้แล้วรอบนึงรอบที่สองบ้านไปพอมันมันมาเรื่อยๆบ้านนิ่งนะ
เด้ ดีเลยเนาะ
เอฟซีก็โอนมาให้ผู้ละร้อยสองร้อยสามร้อย
อืม
พอได้ค่านมร้านนะคะ
พอได้ค่านมหลาน
อู้ยขายเห็นแล่นขนาดเลยแล่นดีดีอยากอยากอยากทายกับว่าให้ทายแล่น
เออ แม่นอยู่ว่าซั่นติ
หันว่านอนนี่ก็ ผู้อาเพิ่นน่ะกวยจน รู้ว่าหลานบ่วินติคือกวยเปแห้งเถอะหั่งมากปานนะเขาบ่วินบ่ <laughs> เด็กน้อยยังดื้อดื้อ
เออดื้อ
ก็แม่นเนาะ
แม่น
ตีขั้นใดออกขั้นนั้นน้องคอปเตอร์โอ้สุดยอดอีหลีเพิ่นเป็น
เนาะ คักเลยเนาะ
คนหมู่บ้านเดียวกันกับน้องคอปเตอร์นะคะ อาดลนะคะ เป็นญาติเครือญาติทางพ่อของนนทิยานะคะแล้วงวดนี้อาฝันไป ศูนย์เก้าแปดหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งเก้าสามสี่เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์นะคะ add ไลน์ตามเบอร์นะคะ ผู้ใดอยากซอยค่าน้ำค่าไฟเพิ่นนะคะ เพิ่นก็เสียดายสองงวดแล้วเอายังบ่ทันได้นะคะซื้อ
อยากให้พี่น้องซื้อเนาะถูกของก็เออ
ซื้อแล้วก็บ่กลับ งวดก่อนนี่ซื้อกลับซื้อตารางมันออกบนนะคะ เพิ่นเป็นคนฝันบ่หลาย
แม่นบ่บ่อันนั้นดอกค่ะ ฝันหน่อยๆฝันแล้วแล้วเลย
ว่ามันฝันแต่น้ำมันเก็บเห็ดกับขายของนี่บ่เลยบ่ค่อยฝันน้ำเลข
ฝันเห็นเห็ดนี่ฝันบักคัก ฝันเห็นเห็ดนี่ฝันบักคักเดี๋ยวนี้หลายๆ
แม่นเรา อาเก็บแต่เห็ดก็เลยฝันน้ำเห็ดเนาะเลยบ่ฝันน้ำเลข ให้แต่ว่าฝันได้เห็ดสองตาสามตา
ฝันได้เห็ดล่ะยังว่าว่าฝันดีฝันว่าไปเก็บเห็ดน้ำหมูเห็ดละโงกมันหลาย
งวดนี้
แต่ว่าเออมันหลายมาฝันเพิ่นเพิ่นเว้าเรื่องเคยใครสิเพิ่นเว้าเรื่องเห็ดพร้อมเนาะเพิ่นว่าเห็ดละโงกออกหลายโอ้ก็บ่ได้มานี่หมู่บ้านนี่หาบ่มานี่เฮ็ดธุระอยู่บ้านโอ้ยข้อยอยากไปเก็บเห็ดก็เลยฝันเห็นเห็ดก็ได้เห็ดละโงกหลายเห็ดละโงกเหลืองติดมันว่าแม่
ในฝัน เอา
ยังว่าว่าว่าฝันดีฝันเห็นเห็ด
เอา เอาคันฝันมาเก็บเห็ดมันออกตัวใดตะเกาเคยออก
ถามหาไผ
ถ้าหนูฝันมันออกเจ็ดหกเจ็ดห้าเด้
น่ะ
แม่น บ่ได้ยินข่าวติ อันแม่สีอันนี้ว่าให้ เอฟ ซี ฟังนำสิเสือบ่เสืออีกเรื่องหนึงนะคะ
เออ
แม่สีเพิ่นฝันว่าเพิ่นไปเก็บเห็ดหลายปีแล้ว
อืม
เพิ่นไปเก็บเห็ดละโงกเพิ่นฝันว่าไปเก็บเห็ดละโงก บัดนี้เพิ่นก็เลยตีเจ็ดหกโตเพิ่นเป็นสี่เพิ่นเลยไปหาซื้อลอตเตอรี่สี่เจ็ดหกเลขออกมาสี่เจ็ดหกเพิ่นถือรางวัลที่หนึ่ง อยู่หน้าธนาคารธกส เว้าไม่คือไม่หลายปีแล้วบ่แม่นบ่แม่นบ้านเฮาเด้คนละจังหวัด
เออ
ฮอดออกข่าว
เออ
เขาเจ้าสัมภาษณ์ว่าเป็นหยังคือถือรางวัลที่หนึ่งเอาเลขมาแต่ไสเพิ่นฝันว่าเพิ่นไปเก็บเห็ดละโงกเพิ่นว่าเห็ดกะเจ็ดโงกกะหก
อืม
โตเพิ่นซื้อว่าสีเพิ่นก็เรียกว่าสี่เจ็ดหกไปซื้อลอตเตอรี่อยู่หน้าธนาคารธกสมีสี่เจ็ดหกบ่เขาเจ้าบอกว่ามีมันก็เอา
เออ
คือรางวัลที่หนึ่งเสย
นั่นเออ
เอาแล้วงวดนี้จะขึ้นเจ็ดหกเนี่ยสิว่างได้เนี่ย
เนาะ เออ
<laughs> ได้แต่เห็ดละโงกมันบ่ได้ฝัน
จะเห็นละโงกนะเต็มกระตาบักใหญ่ตาน่ะนะบักใหญ่เรื่องเออเออจะเห็น
อืม
พี่น้องว่าฝัน
อาดลอาดลบ่ได้ซื้อว่าสี ลักร้อยตัวยังไส้บัดนี้พี่น้องดอ เอาเอาใจเจ็ดหกนี่ล่ะสามตัวตีบ่เป็นเพิ่นบ่ได้ซื้อว่าสีคือแม่สีเนาะวันนั้นแม่สีไปเก็บเห็ดละโงกเพิ่นตี
สี
สีเจ็ดหก
หกเออ
เพิ่นถือรางวัลที่หนึ่งเนาะ
เออ
ตอนนั้นหนูบ้านเฮ็ด YouTube ได้บอกไม่คือไม่แต่ปีพศสี่ ปีพศหกสี่หุ่น
อืม
เพิ่นถือ ตอนตอนช่วงโควิดนั่นแหม
อืมอืม
บอกไม่คือไม่อันนี้อาดลกับฟันลักษณะเดียวกันได้หลายค่ะเพิ่นบ่
เนี่ยหลาย
มีแต่เห็ดละโงก
ว่าฝันดีคือฝันวางสิล่ะฝันว่าได้เห็ดละโงก ฝันว่าเพราะว่าเห็ดออกหลายก็ได้สิฝันน้ำเห็ดก็ก็มาอย่างของคือว่าเนาะเพราะว่าฝันเห็นเห็ด
ค่ะ นนทิยาและตีให้แค่เจ็ดหาเจ็ดหกเนาะ เดี๋ยวใกล้ๆมือฟันเกี้ยวรถขั้นใดเดี๋ยวหนูสิมาอีกเด้อค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวสรุปใส่กระดาษให้นะคะ
แต่ว่า
อ๋อ
หมู่บ้านนี่กันไปธุระอยู่บ้าน
เฮ็ดออกครับ
เนี่ย เขาขายเป็นหมดที่เนี่ย เขาเจ้าขายหมดแล้วที่น่ะ
อืม
ก็เสียนั่น
นะคะเพื่อนฝันหน่อยๆนะคะเพื่อนฝันว่าได้เก็บเห็ดนนทิยาและตีให้เพื่อน
ค่ะ
ตีให้เพื่อนนะคะ
ค่ะ
กระโดนฝัน ฝันว่าได้เก็บเห็ด เพิ่นก็บ่รู้ว่ามันจะเป็น ห้าเจ็ดหกเจ็ดห้า งวดว่าหันนี่ของเพิ่นนี่งวดว่าหัน สองงวดแล้ว งวดศูนย์สามก็ถืองวดนี้เดนี่เดนี่โนโซ่อยู่นี่ <laughs> นะคะเดี๋ยวใกล้ๆมือเดี๋ยวจะมาตามอีกว่าเราสิฝันอีกบ่ถ้าบ่ฝันอีกก็ตามนี่นะคะ
จ้ะ เบิ่งช่องนนทิยาได้
นะคะ
จ้ะใน YouTube เหรอค่ะ จ้ะโอ้
เอฟ ซี นะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเดี๋ยวใกล้ๆมือจะมาตามอีกนะคะ
จ้ะแม่นนนทิยาค่ะ จ้ะติดตามด้วยค่ะ
ค่ะแล้วก็ขายหนังอยู่นี่เด้อค่ะเมื่อใดบ่ได้ไปเก็บเห็ดก็มานั่งขายหนังต้มอยู่นี่นะคะนะคะ เอฟซี
มันหลายคนว่าเห็ดออก
อยากอุดหนุนนะคะ
จ้ะ
ถ้าผู้ใดโชคดีอยากซอยค่าน้ำค่าไฟก็ตามนี่เลยนะคะศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง เก้า สาม สี่เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์นะคะ add ไลน์ตามเบอร์นะคะนนทิยา นะคะ อยากรวมทำบุญกับเพิ่นซอยค่าน้ำค่าไฟเพิ่นจะได้มีกำลังใจฝันอีก ถ้าบ่ได้ไปเก็บเห็ดก็มานั่งขายหนังอยู่นี่
จ้ะ
ถ้าอยากอุดหนุนก็ตามนี่เลยนะคะ
โอ้ยอยากมาซื้อสองซื้อหนึ่งสองอีกเฮ็ดหลายครับ
อ้าวขอบคุณหลาย ๆ เด้ออาที่ให้แนวทางนะคะงวดนี้เดี๋ยวใกล้ๆมือจะมาตามอีกว่าเพิ่นฝันเห็นรถคันใดนะคะฝันเกี่ยวคันใดนะคะ มักจะแม่นนะคะฝันเกี่ยวกับรถนะคะ อันนี้เพิ่นฝันเกี่ยวกับเห็ดบ่รู้ว่ามันจะเป็นคือแม่สีฝันบ่นะคะ แม่สีฝันในฝันว่าเก็บเห็ดละโงกคือฮอดรถตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะคะ
ครับกับวางไว้ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านคงที่ได้ยินฟังแล้วนะครับที่นนทิยาได้สารุปเลขของอาดลนะครับ สำหรับผมในท้ายคลิปนี้ ก็จะสารุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ อาดลฝันถูกสองงวดแล้ว แต่บ่ได้กลับ เมื่อนี้ฝันอีกแล้วงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมหกเจ็ดนะครับเพิ่นก็ฝันว่าได้ไปเก็บเห็ดละโงกนะครับเพิ่นก็ตี เจ็ดหก เจ็ดห้านะครับ ไปกับบนล่างนะครับ เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาล ก็หวังไว้ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน คงที่ได้ยินได้ฟังแล้วนะครับสำหรับผมมีทายคลิปนี้ขอยุติเพียงเท่านี้ พบกันอีกคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ก็โชคดี สวัสดีครับ